ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหมจ๊ะทุกคน เกี่ยวหญ้าแล้วก็มาทางนาข้าวซั่นตั่วเนาะบัดนี้ สมุนมารอ <laughs> ไปสูบน้ำออกเด้อพี่น้อง ไปสูบน้ำออกจ้า ข้าวกำลังเป็นหน่อ ถ้าบ่สูบมันก็หลาย ข้าวสิเป็นหน่อแล้ว ย้านเพิ่นอันนี้ โอ้ ก็โอเคอยู่ ใกล้สิก้ามละ มื้อแลงอย่าฟ้าวมาเด้อ อย่าฟ้าวเด้อ พุ้นน่ะ แหล่มาอีกล่ะ จะแหล่มาทำไม จะแหล่มาทำไมอีกจ๊ะ ใกล้จะก้ามแล้ว แต่ไฮ่พุ้นติพี่น้อง ไฮ่พุ้นเพิ่นว่า โอ้ย ไฮ่พุ้นเฮ็ดจั่งใด โอ้ย พ่อใหญ่เอ้ย อย่าฟ้าวตกมา อย่าฟ้าวเถาะเว้ย ข้าวเพิ่นกำลังสิเป็นหน่ออยู่พี่น้อง กำลังสักลากอยู่ แต่ว่าย้านมันเน่าก่อน เพราะว่ามันบ่แม่นคืนแรก ถ้าขังคืนแรกนี่บ่ยาก อีกจัก 3 คืนก็แช่ไว้ 3 คืนก็บ่เป็นหยัง โอ้ย บรรยากาศน่าเป็นห่วงเด้แนวนี้ มะเขือคุณยายตอเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ตอเก่า เพิ่นแต่งสาวให้มันแห้ง พอแตกขึ้นก็โอเคของเพิ่นอยู่ เฮ้ย อิหยังวะ เป็นขุมอิหยังวะ เนี่ย หน่อข้าวกำลังขาวๆ ค่ะพี่น้อง กำลังเป็นขาวๆ แต่ถ้าน้ำใส หมู่เพิ่นว่าถ้าน้ำใสเพิ่นก็สิพ่นขึ้นมาอยู่ แต่ว่าอันย้านแต่เพิ่นมาอีกนี่ ถ้าเพิ่นบ่มาก็สิได้การอยู่ดอกค่ะ อย่าฟ้าวอยากตกมาเด้อ พอปล่อยน้ำถิ่มเพิ่นสิแห้งสิแล้งเด้จักหน่อยนี่ เคยเป็นจั่งซั้นนะ ต้นเชือกเด้อนี่เด้อ ต้นกกเชือกบ้านเฮา ข้าวงามตั๊ว โอ้ ไฮ่นี่พอบ่เป่งต้นนี่ ไฮ่นี่บ่ทันเป่ง น่าจะไม่เป่งมั้งนี่ ใส่ถุงเท้าเดิน โอ้ หม่องบ่มีน้ำก็กำลังสิโผล่อยู่ค่ะพี่น้อง กำลังสิโผล่อยู่ ถ้าส่ำไฮ่นี่ก็โอเคอยู่ดอกค่ะนี่ ว้าย สิว่าหม่องเป็นบวกสามเอาบ่ซั่น มันบ่แม่นแนวเด้อ สามเข้ามันเบิด มื้อละอยู่เด้พี่น้อง มันบ่ง่ายปานใดเด้ สามเข้ามันบ่แล้วไว <laughs> โอ้ย ขอร้องเถอะอย่าเพิ่งมาอีกเลย คันได้ตกก็ตก ตามจริงอะน่าสิหว่านเบิดพร้อมกันทีเดียวค่ะพี่น้องเอ๋ย ปกติกะมันเป็นพักกะจริงอยู่ แต่ว่าคันมันซุ่มมาคือพระหว่านไปเลยว่าซั่น เพิ่นผันบ่เอา เพิ่นว่าเพิ่นไถไว้บ่งามหูงามตา มันฮาม เพราะว่าไถกลบเฟืองเนาะค่ะเนาะ ไถกลบฟาง บ่ได้จูด ไถกลบฟางมันก็สิเป็นอะยะแหน่ บาดหม่องใดเฟืองหลายๆ มันสิฮาม มันสิไถบ่เข้าเลย เพิ่นว่ามันบ่งาม เพิ่นก็เลยอยากไถใหม่ มีแต่สิไถใหม่ ก็เลยได้หว่านล่าช้าแหน่ ไปบ่จกเลาะท่งแต่หัวปีบ่เจ้า <laughs> สายบ่ถึงบ่พ่อ สายบ่ถึงบ่ บ่ให้นี่ สูบบ่ ใส่หม่องเป่ง โอ้ เพิ่นบกแล้วบ่นี่ บุ้ย เพิ่นว่ามันบกตัวนี้ว่าซั่นพี่น้อง แมว <laughs> ไฮ่ใต้มีน้ำอยู่บ่พ่อบาดนี่ ไฮ่ข้าวมีน้ำบ่ เออ ไฮ่ข้าวเขียวเอาไว้ถ้ารองรับมวลนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ากะสิฮอด สิได้ส่ำใด อ่ะ เป่งตามเป่งได้นี่ล่ะ ต้องปล่อยน้ำออกก่อนนะคะ ถ้าเป็นคืนแรกสองคืนไม่ว่านะคะ ตอนนี้มันเป็น 3-4 คืนแล้ว 3-4 คืนแล้ว ข้าวจะโผล่แล้วค่ะทุกคน โอ้ย ข้าวเป็นหนามเป็นหนามอยู่พี่น้อง เนี่ยค่ะ ขาวๆ ขาวๆ นี่เป็นข้าวหมดเลยนะเนี่ยนะ เพิ่นอยากขึ้นเต็มที่แล้วค่ะพี่น้อง เนี่ย พี่น้องเห็นบ่ เนี่ยค่ะ ขาวๆ โอ้ ซูมหลายก็บ่เห็นเนาะ ค่ะ เอาเป็นว่าข้าวกำลังอยากเกิดเนาะค่ะเนาะ ก็จะสูบท่อนลงไป พี่น้องเห็นบ่น้อ พี่น้องเห็นบ่คะ เห็นบ่คะ เห็นไหมคะ ขาวๆ นี่ใช่ข้าวหมดเลยนะคะ ค่ะ ขาวๆ เนี่ยค่ะ ทิวลิปก็อยากจะเกิดเต็มที่แล้วแหละ แต่ว่าแดดบ่มาใส่ โอ้ย ฝนจะมาอีกแล้วเหรอ ไฮ่นี่ขี้หินแห่ หินแห่เต็มๆ เลยนะคะ ไฮ่นั่น ไฮ่นั่นพ่อเป้งใส่ บรรยากาศฝน ฝนจะมาอีกแล้ว โอ้ย คันคือไฮ่ส่ำนี่ก็โอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มีแต่บวกส่ำนี่ โอ้ย อีปู คุณปูนา ปูนา ปูนาออก นิ่งแหละ เวลาเฮาทัก อันนิ่ง เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม นี่คือน้องปูนะคะ ดึง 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 เมื่อคืนน่ะออกจับกบ <laughs> จับกบได้สี่โตพี่น้อง หมู่เพิ่นได้บักหลาย บ่อยากลงป่า ป่าเข้าเพิ่นเนาะ มันคืออะไรอ่ะ มันคือกะปูเหรอ อุ้ย อีปูเยอะมากเลยอ่ะ มีแต่ฮูกะปูเด้พี่น้อง เนี่ย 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 เห็นไหม เห็นไหม กำลังจะโผล่ออกมาแล้วน่ะ เนี่ย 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 นี่ไง ออกมาแล้ว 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 เตรียมตัวค่ะ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว เพิ่นเห็นคนเพิ่นบ่ออก ฝนจะมาอีกแล้วอ่ะทุกคน ต้องทำยังไงดี อย่าพึ่งได้ไหมอ่ะ ขาวตาดๆ มาแล้วพี่น้อง